ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่รายการ Dlightz Tv ผมนาย Delight นะฮะ ในวันนี้ผมจะสอนวิธีการซ่อนไฟล์ ของ คอมพิวเตอร์นะฮะ <laughs> ก็ขอโทษที่ผมลงช้าด้วยนะ เพราะว่า ไมค์ผมเสียเป็นไมค์ที่สำคัญนะไว้ใช้ทำงานแต่เสียนะฮะ ก็เลยผมต้องใช้ไมค์ตัวเก่านะฮะ ตอนนี้เสียงอาจจะแตกๆหน่อยก็ขออภัยด้วยนะฮะ ขั้นตอนแรกนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะฮะใต้ description นะ เป็นลิงก์ของ โปรแกรมที่ซ่อนไฟล์นะฮะ ก็กดเข้าไปเลยนะฮะ ก็จะเป็นหน้าต่างนี้คือเว็บไซต์แท้ของมันเลยนะนี่เป็นเว็บไซต์นี้เลยนะฮะ ก็จะเป็นเว็บไซต์แท้ของมัน แล้วก็ ให้ทำการกด ดาวน์โหลดหรือว่าลองทดลองก่อนก็ได้นะมี try ก่อนก็ได้ ก็ด้านล่างจะเป็นข้อมูลของเขานะฮะ ก็ตรงนี้ก็ทำการกดฟรีดาวน์โหลดไปเลยนะฮะ ก็กดไปเลยนะฮะ ก็เมื่อกี้ผมดาวน์โหลดแล้วนะ ก็ มันก็เป็นแบบนี้นะ ก็ดาวน์ซ้ำไม่เป็นไรนะ ก็ดาวน์โหลดให้ดูนะเป็นยังไง โอเค ขั้นตอนนี้ก็คือรอนะฮะ โอเคนะรอก่อนนะฮะ โอเค ก็เสร็จแล้วนะ ตอนนี้ก็ทำการกด อ่า open ไปเลยก็ได้นะ แต่ว่าผมจะไปเปิดที่ไฟล์ให้ดูก่อนว่าหน้าตาเป็นอย่างไรนะฮะ ก็หน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะ นี่ เสร็จแล้วก็ทำการ set up ไปเลยนะฮะ กดไปเลยว่า install ไปเลย อ่า กดไปแล้วครับ ก็ ให้ทำการกด next นะฮะ นี่ แล้วก็กด accept นะฮะ ด้านบนนี้นะฮะ นี่ แล้วก็ next แล้วก็เลือกไฟล์นะว่าคุณจะตั้งไว้ที่ไหนนะฮะ ว่าโปรแกรมนี้ ผมตั้งไว้ drive C ก็กด next ไปเลยนะฮะ เสร็จแล้วก็กด accept นะฮะ ก็กด install ขั้นตอนสุดท้ายนะฮะ ก็ทำการรอครับ ไฟล์นี้แป๊บเดียวนะฮะ ไม่นานมากนะฮะ ก็เสร็จแล้ว โอเค ก็กด finish นะฮะ ก็เสร็จเรียบร้อย แล้วก็วิธีการใช้นะ เดี๋ยวจะดูกัน ตอนนี้ดูไฟล์มันก่อนนะฮะ ว่าเป็นยังไง นี่ ไฟล์มันเป็นหน้าตาแบบนี้นะฮะ แล้วก็ ตัวโปรแกรมมันก็เป็นแบบนี้นะฮะ ก็จะให้เรากรอกรหัสเข้าไปนะฮะ ก็กรอกรหัสเข้าไปเลยครับ เสร็จแล้วก็ล็อกอินเข้าไปครับ เสร็จแล้วมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ขั้นตอนการ ใช้นะ ก็กดตรงนี้ครับ กดที่ Hide File นะ ก็ไม่ใช่ Hide File นะฮะ <laughs> เสร็จแล้วก็ผมทำ example ให้ดูนะฮะว่าตัวอย่างนะฮะ ก็ นี่ อันแรกจะเป็นเฉพาะเป็นงานนะฮะ งานที่เป็นแบบว่าพวกเขียนนะฮะ ก็จะดูกันว่าเป็นยังไงนะฮะ ว่าโปรแกรมนี้ใช้อย่างไรนะฮะ นี่ดูนะฮะ ก็ไปหาไฟล์ที่คุณต้องการจะซ่อนนะฮะ ก็คือไฟล์แบบนี้นะฮะ ก็กด Open เสร็จแล้วก็จะหายไปเห็นไหมฮะ ไฟล์มันจะหายไปนะฮะ ก็ดูไม่ชัดก็ลองดูอีกรอบหนึ่งนะ นี่หาหายไปเสร็จแล้วมันจะอยู่ในนี้นะฮะ เมื่อคุณจะใช้งานนะ คุณเปิดโปรแกรมนี้แล้วกดที่ Open นะฮะ แล้วคุณก็จะได้มาใช้โปรแกรมของมันนะ มันก็จะโผล่ขึ้นมาให้คุณ หรือว่าคุณเข้าไปดูข้างในเลยก็ได้นะฮะ นี่ มันจะเป็นแบบสีแดงโผล่ขึ้นมานะฮะ อันที่สองเหมือนกันครับ ก็กด Open นะ มันก็จะโผล่ขึ้นมานะฮะ นี่ คุณก็สามารถเปิดดูงานได้ปกตินะฮะ สมมุติว่าคุณจะเก็บแล้วคุณก็กด X ไปเลยนะว่า อยากซ่อนไฟล์กลับเหมือนเดิมก็กด X ไปเลยนะฮะ มันก็จะหายไปเห็นไหมฮะ นี่หายไปแล้วนะครับ ใช้งานง่ายนะ เข้าไปก็กดรหัสเหมือนเดิมนะฮะ นี่ก็เขียนรหัสของคุณเหมือนเดิมครับ อย่าลืมนะ <laughs> โอเค กดเข้าเสร็จแล้ว ก็สามารถใช้ได้เหมือนเดิม แต่ว่าถ้าคุณอยากยกเลิกก็กดตรงนี้นะฮะ นี่ที่ตรงนี้เลยนะฮะ เสร็จแล้วไฟล์คุณก็จะโผล่ขึ้นมานะฮะ นี่ ตรงนี้ก็กดเหมือนเดิมก็จะโผล่ขึ้นมานะฮะ อ่า เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วนะฮะ ตรงนี้ แล้วก็ไปที่ไฟล์มั่งครับ โฟลเดอร์มั่งนะฮะ การซ่อนโฟลเดอร์ก็เหมือนกันนะฮะ ก็คือเดี๋ยวผมมาทำตัวอย่างให้ดูนี่ แล้วก็เขียนชื่ออะไรเข้าไปยาวๆไปเลยนะฮะ เสร็จแล้วก็ทำการซ่อนก็กดตัวที่ตรงนี้เลยครับ นี่ เสร็จแล้วก็หาไฟล์ที่คุณจะซ่อนนะฮะ นี่ แล้วกดไป แล้วก็โอเคนะฮะ สมมุติมันขึ้นอย่างนี้นะ แสดงว่าไฟล์ของคุณคือไฟล์เปล่านะฮะ มันจะไม่ทำการซ่อนให้คุณนะฮะ ก็คือคุณต้องมีของที่อยู่ด้านในไฟล์ก่อนนะฮะ ก็ผมมาทำให้ดูนะฮะ นี่ แม้ว่าจะเป็นวิดีโอหรือภาพหรือว่าอะไรก็ตามนะ ก็สามารถซ่อนได้นะฮะ โอเค ก็กดไปเลย ก็หาไฟล์เมื่อกี้ครับ กดไปแล้วก็กดโอเคนะฮะ เสร็จแล้วมันจะหายไปครับ นี่ ขั้นตอนก็ใช้เหมือนกับเมื่อกี้เลยนะ ก็กด Open เราก็จะเห็นด้านในของมันเลย หรือว่าไปกดด้านนอกก็ได้นะฮะ แล้วแต่นะฮะ โอเคนะฮะ ก็ตรงนี้ก็เสร็จแล้วนะฮะ ก็ทำการลบออกเหมือนเดิมนะฮะ นี่ เสร็จแล้วเราก็สามารถใช้ได้เหมือนเดิมนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นแบบฮาร์ดไดรฟ์นะ เป็น ยู เอส บี ไว้เสียบแล้วก็กดทำขั้นตอนเหมือนขั้นตอนเมื่อกี้เลยนะครับ คือมันง่ายมากนะฮะ ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะ วิธีการใช้นะ วิธีการซ่อนไฟล์นะฮะ แม้คุณจะมีไฟล์ลึกลับอะไรต่างๆ คุณก็สามารถซ่อนได้นะฮะ แล้วก็ขออภัยที่หายไปนะ เพราะไมค์ผมเสียนะฮะ ตอนนี้ผมต้องไปหาไมค์ใหม่นะ แต่ว่ายังไม่เจอเลยนะ ก็เดี๋ยวว่างๆผมจะลงคลิปอย่างอื่นแทนนะฮะ ก็วันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะ ก็ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel เรานะครับ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ